สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง LisaWay นะครับก็มาเจอกับแอดอีกแล้วนะฮะเนี่ยวันนี้ครับแอดมีบรรยากาศแบบว่าดีๆนะฮะมาเล่าสู่กันฟังนะครับมาแบบว่าเสพไปด้วยกันแบบเพลินๆอะไรแบบนั้นเลยนะฮะอ่ะโอ้โหเห็นจากในรูปนะฮะเอ๊ะนี่หนุ่มฝรั่งที่ไหนนะครับเนี่ยบรรยากาศก็เหมือนจะเป็นเมืองไทยนะแล้วมีหนุ่มฝรั่งที่ไหนกันเนี่ย ก็ตามนี้เลยฮะคุณเฟรดนั่นเองนะครับก็อันนี้เป็นรูป part ที่ไปเที่ยววัดอรุณกับน้องนะฮะต้องบอกว่าไปแบบว่าทำบุญปีใหม่อะไรแบบนี้เนาะก็เรียกได้ว่าไทยๆกันไปเลยนะฮะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเฟรดก็มีพาน้องไปโบสถ์ใช่ไหม น้องก็บอกว่าได้มาน้องพามาไทยบ้างอะไรแบบนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่น่ารักมากๆนะครับแล้วก็ไม่ได้มีแค่คุณเฟรดกับน้องนะก็ลองดูไปตามรูปแล้วกันนะฮะก็บอกว่าอันนี้เป็นบรรยากาศที่ดีมากจริงๆนะครับแล้วก็ฟินแบบสุดๆเลยนะฮะคือรู้สึกว่าแอดแบบส่วนตัวเนี่ยรู้สึก happy ทุกครั้งที่เห็นเขาอยู่ด้วยกันนะครับไม่รู้ทำไมเป็นแบบนั้นนะแต่ว่าในใจมันรู้สึกแบบมีความสุขอะเห็นน้องมีความสุขแล้วเราก็มีความสุขนะฮะเรียกได้ว่าเห็นแค่รูปนิ่งเนี่ยยังรู้สึกได้เลยว่าอุ๊ยพวกเขามีความสุขมากๆอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งแน่นอนนะฮะก็ตามสไตล์ไทยนะครับลิซ่าก็พาคุณเฟสนะครับทัวร์วัดนะฮะไม่รู้ว่าลิซ่าเนี่ยมีแอบจัดทริปประมาณว่าไหว้พระ9วัดหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆล่าสุดถ้าตามข้อมูลที่มีกันมาเนี่ยตามในโซเชียลที่เริ่มมีคลิปมีภาพให้ดูเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีวัดอรุณแล้วหนึ่งนะครับแล้วก็มีในส่วนของจังหวัดอยุธยาด้วยนะฮะคุณเฟสก็ไปอยุธยาด้วยเช่นกันนะครับเรียกได้ว่าพออยู่กับน้องนะฮะบอกเลยว่าไม่ว่าใครก็ตามแต่พออยู่กับลิซ่านะครับทุกคนก็จะสามารถวาร์ปได้นะฮะเหมือนกับลิซ่านั่นเองนะวาร์ปอย่างรวดเร็วนะครับวันนี้อยู่นี่วันถัดไปอยู่นู่นอะไรประมาณนั้นเหมือนจากที่วัดอรุณแล้วถัดมาก็มาอยู่อยุธยาอะไรประมาณนี้นะฮะก็เป็นคนละวันกันนะครับทุกคนต้องบอกเลยว่าดีจริงๆนะครับแล้วก็รู้สึก happy มากๆการได้เห็นเขาสองคนได้มีช่วงเวลาเบรกแบบนี้นี่โอ้โหทำให้แอดเนี่ยใจฟูใจชื้นมากๆนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าตารางงานของลิซ่าเนี่ยแน่นจริงๆนะครับเพราะว่าทั้งปีที่เราเห็นกันมาเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยน้องก็แทบจะไม่มีเวลาเบรกเลยนะครับทั้งถ่ายหนังทั้งทำเพลงโอ้โหเยอะจริงๆเนาะแล้วก็ในส่วนอย่าง CEO อย่างคุณเฟสเนี่ยแอดก็เชื่อว่าคุณเฟสน่าจะงานเยอะมากๆไม่แพ้ลิซ่าเลยเพียงแต่ว่าในส่วนของงานคุณเฟสเนี่ยเราไม่สามารถจะทราบได้เนาะว่าเขาทำอะไรบ้างนะครับเพราะว่าคุณเฟสเนี่ยเอาจริงๆคุณเฟสก็ไม่ใช่บุคคลสาธารณะนะครับคุณเฟสก็คือคุณเฟสนั่นแหละเราไม่ทราบว่าเขาทำอะไรบ้างเนาะแต่เชื่อว่า CEO ที่ทำธุรกิจที่มีเงินทองมากมายขนาดนี้เนี่ยต้องยุ่งแน่นอนนะครับส่วนตอนนี้เนี่ยคุณเฟสก็น่าจะเข้ามาสู่สถานะของคนสาธารณะแล้วประมาณหนึ่งนะครับเพราะว่าก็อยู่กับลิซ่าอะไรประมาณนี้เนาะหลายๆคนก็ชอบนะฮะ moment ที่เห็นลิซ่ากับคุณเฟสอยู่ด้วยกันแอดก็เป็นหนึ่งคนที่รู้สึกชอบนะครับรู้สึกมีความสุขไปด้วยก็ไม่รู้ทำไมนะแต่ก็ happy ไปด้วยนะอ่ะเจอกันประมาณนี้ครับเดี๋ยวมีอัปเดตเรื่องน้องกับคุณเฟสเนี่ยแอดจะมาเล่าให้ฟังอีกนะแอดไปก่อนบ๊ายบายครับ